TUTV
ช่วงสุดท้ายนะเป็นช่วง TU cute เกินครับ ซึ่งน้องๆนะครับสามารถนะครับส่งเบาะแสมาให้พวกเราได้ครับทาง Facebook ด้านล่างนะครับ ว่าน้องๆเนี่ยอยากจะให้ใครนะครับมาสัมภาษณ์แล้วก็อยากจะรู้จักใครครับสำหรับวันนี้ครับเป็นคิวของทางฝั่งสุขศาสตร์ครับ เป็นถึงเดือนแพทยศาสตร์ ชั้นปีที่หนึ่งปีล่าสุดเลยครับ จะเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากน้องหมอโตครับ อืม ครับ น้องน้องเออ
เยอะแล้วค่ะพี่ขา
น่ากลัวนะครับสองคนนี้นะครับ น่ากลัวเทปนี้เราก็น่ากลัวเทปนี้ มีสองคนน่ากลัวยิ่งกว่าครับ น้องสามารถแบบว่าคุยกับเขาได้นะครับพวกเขานะครับ ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะครับ อืมอ่ะแนะนำตัวกันอีกสักรอบดีกว่าครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบัณฑิตกิตินิชกุลครับ ชื่อเล่นชื่อโตครับ มาจากคณะแพทยศาสตร์ครับ
อืมเป็นถึงเดือนแพทย์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เอออะไรครับ คุณคุณอะไรครับ
ปวดหัวค่ะ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ปวดหัว
อืม
อ่อนแอ
<laughs> อย่างนี้เออเอออย่างเอออย่างนี้
ตายเถอะค่ะตายเถอะค่ะ
อย่างนี้ไปหาวัดเนี่ยครับไม่ไม่สมควรเข้าโรงพยาบาลนะครับเอาละครับทำไมคำถามแล้วทำไมถึงเลือกที่จะเรียนคณะแพทยศาสตร์อะครับ
ก็ผมคิดว่าสายนี้ มันสามารถไปต่อกับอาชีพอื่นได้ครับใจจริงผมก็อยากเรียนที่จะเรียนดนตรีอะครับ อยากเป็นนักดนตรีด้วยแต่คิดดูอีกทีว่าถ้าเป็นหมอแล้วเป็นนักดนตรีได้
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นนักดนตรีแล้วอะครับ
อื ม
โอกาสที่เป็นหมอมันน้อย
อืมอ๋อคือสามารถทำได้ทั้งสองอย่างด้วยอะไรครับสองคนนี้เป็นอะไรครับ
ครับ
มันแบบความคิดดีหน้าตาดีแบบ
<laughs>
ไม่รู้ทำยังไงร้องไห้เลย
เออ
ขนตางอนมากเลยค่ะ
อืมไอที่บอกว่าเป็นนักดนตรีครับเป็นนักดนตรีหรือว่าเป็นนักร้องหรือเป็นอะไรครับเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เล่นดนตรีครับกีตาร์ครับกีตาร์ไฟฟ้า
อ๋อเล่นกีตาร์ไฟฟ้าด้วย
อุ้ยชอบฟังเพลงจังเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ยเหนื่อยนะสองคนนี้
อยากเป็นกีตาร์เลย
ครับ
อยากโดนดีด
อ๋ออยากโดนดีดคือดีดหรือถีบครับ
กลองค่ะจะได้โดนถีบและกระทืบค่ะ
อืมเอาละครับเขาจะตบกันอีกนะครับสองคนนี้ครับ อ่ะแต่เหมือนมีหลายคนบอกว่าน้องเนี่ยบุคลิกคล้ายๆหมอฤทธิ์ ฤทธิ์เดอะสตาร์
ใช่
อืมใช่เต็มเลยมี
ไม่ไม่จริง
เออมีมีคนมีคนพูดถึงอันนี้ไหมครับ
อ๋อมีครับรุ่นน้องที่โรงเรียนครับเขาพูดเขาพูดแซวๆเล่นนะครับที่ไม่เหมือนหรอกครับ
อ๋อ
ๆไม่ไม่ตาเหมือนมากเลยนะ
พี่
อืมค่ะ
จากประสบการณ์ที่พี่เคยจ้องตากับหมอฤทธิ์
อืม
แม
มา
อื่
คุณพี
มอ่ ืมอันอันนี้ก็คล้ายๆเหมือนครับคล้ายๆคล้ายๆอ้ำเหมือนครับอ้ำพัชราภาครับคล้ายๆตรงที่ตาตุ่มนะครับเออดูคล้ายกัน
อ้ำค่ะ อ้ำอธิชาติค่ะ
<laughs> อ่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเลือกเรียนแพทย์เนี่ยเพราะว่าหวังจะเป็นหวังจะรวยบ้างล่ะเออเป็นอาชีพที่มีเกียรติบ้างล่ะน้องหมอโตคิดเห็นไงกับคำพูดนี้ครับ
ก็มันแล้วแต่ความคิดของคนนะครับแต่ผมไม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับก็คือ
อืม
อย่างผมมาจากชนบทนะครับมาจากโครงการชนบท
อืม
ก็ อย่างปกปกติแหละครับผมอยู่บ้านที่โรงพยาบาลนะครับก็มีคุกคีกับเห็นคนไข้ด้วยแล้วก็ตัวเองก็เป็นคนไข้ด้วยก็เห็นสภาพเป็นไงครับ
อ๋อ อืม
ครับ
อ๋อนี่บ้านอยู่ในโรงพยาบาลเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อที่บ้านทำอะไรอะครับ
แม่เป็นหัวหน้านักรังสีการแพทย์ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองคือข้องเกี่ยวกับทางโรงพยาบาลอยู่แล้วเหมือนคุณเนี่ยแหละข้องเกี่ยวกับทางวัดอย่างนี้คุณอาชีพต่อไปก็น่าจะเป็นสัปเหร่อได้ใช่ไหมครับ
ค่ะสัปเหร่อยังดีกว่าอาชีพ
อะไรครับ
ศพค่ะเป็นอาชีพหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นศพเดินได้ค่ะ
<laughs> อ๋อ ในในความคิดของน้องหมอโตน้องหมอโตคิดว่าแพทย์ในความคิดของน้องคือคืออะไรครับ
ผมว่า ทำเต็มที่ครับ
อืม
รับผิดชอบเต็มความสามารถ
อ
คืรับ
ม เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าเป็นแพทย์โครงการชนบทด้วยมันต่างจากโครงการอื่นยังไงบ้างอะครับ
ก็เปิดโอกาสให้เด็กชนบทนะครับมีประมาณห้าจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ของภาคกลาง
อืม
ให้เด็กชนบทได้มีสิทธิ์สอบเข้าคณะแพทย์แล้วก็มี มีสิทธิ์ที่เข้ามาเรียนแล้วก็กลับไปใช้ทุนที่ตัวเองครับ
อ๋อใช้ทุนที่ตัวเองคือกลับไปสู่สังคมกลับไปสู่ชนบทที่เราได้ทุนมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืมของของน้องหมอโตนี่น้องหมอโตได้ที่อำเภออะไรตำบลอะไรอะครับ
น่าเป็นโคกสำโรงครับของลพบุรี
อ๋อลพบุรี นี่นี่
โอ้ยพี่รักลิงมากเลยแหละ
<laughs> อืมเพราะอะไรเพราะพี่ส่วนใหญ่ก็กินโต๊ะจีนลิงร่วมกับลิงอยู่
นี่ไงโดนลิงข่วนหน้ามาไงที่จริงหน้าไม่ใช่อย่างนี้นะ
อ๋อ
อืมคุณพี่นี่ตลอดเลยนะคะ
อืมอืม
รัก
แล้วน้องหมอโต ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับกิจกรรมเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยได้ทำไหมอะครับ
ก็ได้ทางการโรงเรียนนะครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงน้ำท่วมครับโรงเรียนเขาพาไป ช่วยวัดเขาสมอคอนนะครับที่อำเภอืบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเหมือนกันครับ
อ ม อ๋อ
ไปช่วยขนของทางวัดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
อืม
ถือว่านอกจากจะเรียนเก่งแล้วเนี่ยยังทำกิจกรรมด้วยทำกิจกรรมเพื่อสังคมด้วย
ค่ะ เป็นคุณหมอใจดีมากๆเลยนะคะเนี่ย
อืมอืม
เชื่อไหมว่าฉัน ไม่เคยเจอคนที่รักจริง เจ็บทุกครั้งเมื่อเป็นคนที่ถูกทิ้ง และต้องผิดหวัง ทุกครั้งที่รักใครก่อน จนตอนนี้ก็จะซ้ำเดิมอีกที แต่พอเมื่อได้พบเธอ ก็เจอว่าใช่ แต่อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร และพอเมื่อหาดูเหตุผล ก็ไม่รู้เพื่ออะไร เพราะความรักมันก็แค่ได้รักไป แค่รู้ว่าฉันรักเธอ รู้แค่ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไร ไม่รู้จะจบลงอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ รู้แค่ว่าฉันรักเธอ เมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห้ามกันได้ไหมเพราะจากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก